สวัสดีครับพ่ออเนกมื้อนี้เอาจังไดมาตอนแฟนคลับแฟนเพจเฮา
7,500ซื้อครับ
อุ้ยพี่น้อง งัวพ่ออเนก 7,500ซื่อๆ
ครับผมมีหมื่นเนี่ย
ต้นโตดีเหลี่ยมโตดีบ่มีหมื่น
ตัวดีครับตัวดีบ้ามันแท้ครับ
7,500 ซื่อๆพี่น้อง นี่บามันแท้พี่น้องเบิ่ง
7,500 ซื้อ
น้ำไต้ต้นโตดีแต่ว่างัวหน่อยเฮาพี่น้องเนาะ
ครับผม
7,500 ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงต่อยอดเอากำไรตัวนี้แหละตอบโจทย์ได้พี่น้อง 75 บาทนี้
ครับ ครับผมวันนี้มูนี่ตัว9,000กันนะ
โอ้1 1 9 1 9
9,100 9,200 9,000 43 บ่มีหมื่นได้ป่ะ
9,000ที่ 3 บ่มีหมื่นเลยพี่น้องมื้อนี้พ่อนี่เอามาไต่พันพี่น้อง 3ตัวอ้าวต่อไปบาทนี้
ครับ 9,000 ซื้อ สามตัว อันนี้ตัวละ10,500บาทนี่
ตัวละ 10,500 โค้งสร้างดีบันซุ่มใหญ่
ครับมีสี่ตัวครับ
1 1 10,500 2 10,500 3กับ4เท่านี่
สอง ครับผม
โอ้แต่ว่าเท่างามพี่น้องเนาะเท่างาม โบดงามตัวนี้เท่าโบดงามพี่น้อง10,000ก็500คือกันโอ้ยาวต้นโตดีๆของพ่อนี่พี่น้องนี่ของพ่อนี่เท่า 10,500 ผู้ใดอยากเลี้ยงงัวมานี่เลยพี่น้องโทรมาหาพ่อนี่เลยได้เลยนี่ 10,500 นี่ 10,500 นี่ 10,500 พี่น้อง
ครับผม
โอเคเลยทุกตัวตัวนี้
ครับ
9,000 เนาะ
9,000 สามตัว
3ตัว 75ตัวหนึ่ง
ครับผม
โอ้พ่อนี่ได้มา
10,500สี่ตัว
4ตัวอ่ะขออนุญาตเบอร์โทร
ครับผม 086
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพู่บุตรจังหวัดเลยพี่น้องเช้ามื้อนี้ ดูคนมาซื้อมาขาย คือคักพี่น้องเนาะงัวกับเขาหลายๆพี่น้องเนาะเบิ่งงัวพี่น้องเนาะงัวเขาตลาดหลายพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวมีทุกสายพี่น้องเนาะสายเลี้ยงสายขุนสายเนื้อมีเบิดทุกสาย ซาโลเล่บีบบามันมีเบิดละพี่น้องบ้านสว่างงัวงามเฮาสิทายทำให้พี่น้องได้รับชมกันเปิดราคาว่าราคาสิเป็นจังไดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะราคาสิแลนคือเก่าบ่หรือจะ drop ลงมาชมกันเนาะพี่น้องเนาะสิอาสาพาพี่น้องออกรอชมกัน การถ่ายทำของบ้านสว่างงัวงามเฮาก็พยายามสิถ่ายทำให้ได้หลายที่สุดเนาะพี่น้องเนาะสอบถามในห้อยข้อมูลให้ได้หลายที่สุดแต่ว่าก็แล้วแต่ในห้อยเพิ่นสะดวกแล้วเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากให้บ้านสว่างงัวงามถ่ายทำแบบใดก็คอมเมนต์มาก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ แม่สาวเฮาเปิดจังไดก็ครับ
10,500ครับ
10,000 กับ 500เพิ่นเปิดไว้แม่สาวสายพัฒนาเด้อพี่น้องสีสันต้นโตเพิ่นพี่น้องเบิ่งน้ำไตเพิ่นแข้งขากันรับประกันตำหนิเบิดทุกอย่างเนาะเป็นแม่สาวหน่อยๆอยู่พี่น้องเนาะ10,000
ครับผม
กับ 500ช่วงนี้ราคาพอซื้อเลี้ยงพี่น้องเนาะพอซื้อเลี้ยงเหลือตัวเดียวบ่เฮา
ครับผม
เหลือตัวเดียวนี่เด้พี่น้องเนาะเบิ่งเอาคักๆพี่น้อง10,000 กับ 500ต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้จักหน่อยเนาะโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
08092
092
378
378
9029
9029พี่น้องฝ่าวโทรมาซื้อเอาไปเลี้ยงก่อนราคามันสิแลนกว่านี้พี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตัวนี้งัวแม่พันธุ์หยังเนาะพี่น้องเนาะทางผีมาเบิ่งทางผีนำพี่น้องเนาะ งัวสายหูพอพันธุ์บ่มีแต่แม่พันธุ์สายหูพี่น้องเนาะ แม่พันธุ์สายหู แม่พันธุ์สายหูพี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่หรอกพี่น้องเนาะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ นี่แม่พันธุ์สายหู พ่อพันธุ์บ่มีพี่น้องโอ้แม่พันธุ์สายหูสายโซโลเล่มีเบิดซุแม่พันธุ์ต้นทางพี่น้องเนาะ ซาโลเล่ก็อยากซน <laughs> สายหูเพิ่นผูกไว้เลยพี่น้องตัวนี้เพิ่นผูกไว้เนาะเพิ่นผูกไว้มาเบิ่ง แม่ลูกหลายพี่น้องงัวทางพี่ซาโลเล่หลายพี่น้องเนาะ นี่งัวเลือดลอยเพิ่นก็มีพี่น้องเนาะเลือดลอยเพิ่นแม่สายพัฒนาเพิ่นผูกไว้เดี๋ยวในหอยเพิ่นไปใส่แล้วพี่น้องสงสัยแล้วเด้บาดนี้ สงสัยว่าในหอยเพิ่นพากันไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ในหอยเพิ่นไปใส่ย่างมาทางพี่เบิ่งถ้าได้ข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะ ในหอยเพิ่นสิสะดวกบ่ทางพี่เนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตพอเหลือจากตัว
นี่แหละครับพอประมาณ
นี่บ่แม่ลูกนี่บ่แม่ลูกเปิดจังไดครับตัวนี้
แม่ลูกนี่ผมเปิดไว้25,000
25,000แม่ลูกลูกชายเด้อพี่น้องเนาะกำลังกินนมอยู่แม่โค้งสร้างดีดีพี่น้องแม่โค้งสร้าง155บวกได้เลยนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่ยังสดๆอยู่เนาะประมาณลูก2ได้บ่
ลูกสองครับ
ประมาณลูก2พี่น้องนี่ได้ลูกชายเนาะพี่น้องต่อไปลูกแม่เพิ่นว่า25เนาะเพิ่นอยากได้25ผู้ใดสนใจต่อรองได้ได้ราคาเพิ่นเปิดไว้ซื่อๆเนาะแม่สาวน้อยเฮาเท่าใด
ต่อรองเลยต่อรอง แม่สาวน้อยผมห้อง3,000ครับ
13,000ได้พี่น้องนี่13,000ได้แม่สาวน้อยตัวนี้พี่น้องนี่ต้นโตหน้าตาต้นโตเพิ่นพี่น้องสีสันแม่หลอดลูกพ่อหลอดแน่นอนเนาะลูกสายพัฒนาเพิ่นพี่น้อง13เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่ลูกคมนั่นแม่นอยู่บ่
ของผู้ใดผู้ใด
โอ้ตัวนั้นบ่แม่นเนาะ
ของผมนี่ครับ
มีเท่านี้แหละเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
061
061
169
169
2947
2947พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปเขาคอเขาฟาร์มโทรมาเบอร์นี้แม่สาวน้อย13แม่ลูกลูกผู้25เพิ่นเปิดไว้อ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะแม่ลูกของผู้ใดน้อน่ะเนาะแม่ลูกถูกทรายงามนี่แม่ลูกงัวโคมแถวนี่หลายอยู่พี่น้องเนาะมีเป็นโคมเป็นโคมอยู่พี่น้อง ของในห้อยบ่ครับนี่ เอาขออนุญาตครับแม่ลูกนี่เนาะ
แม่นครับ
เปิดจังได๋คือแม่ลูกนี่คือ
เปิด 28,500
28,500แม่โค้งสร้างดีแม่ลูกลูกแรกหรือลูกสอง
ลูกสองครับ
ลูกสองพี่น้องลูกสองโอ้แม่โค้งสร้างดียาวเด้พี่น้องอ้าวนั่นเพิ่นหวงลูกคันแม่หวงลูกนี่แม่เลี้ยงลูกดีเด้พี่น้องคันมันโอ้
มันหยานกล้วยแล้ว
<laughs> ย่านควายว่าซั่น ควายกับแม่ลูกงัวกับแม่ลูกนั่นลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายงามเนาะลูกชายรอพี่น้องเบิ่งเอาลูกชายเพิ่นรอพี่น้องนี่แม่เพิ่นพี่น้อง 28,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง 28,500 เบิ่งคักๆพี่น้องเนาะอ่ะ ควายเพิ่นเอามาไว้น้ำงัว <laughs> เออนี่บ่หรือพุ่น
นะครับโคมหนึ่ง บ่นั่นโคมผุดลูกแม่ครับโคมลูกแม่นั่น
แม่สีหยังฮึ
นั่นครับโคมลูกแม่ลูกแม่นั่นแหละ
โอ้เปิดจังได
ยับจากคันนี่ไปเปิดไว้24,500
24,500นั่นโคมผุนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมสิไปทายให้ 24,500 อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
0933
0933
797
797
461
461พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองดิไส้เพิ่นพูนนี่แม่หวงลูกแนวนี่เลี้ยงลูกดีๆเด้พี่น้องงัว28,500เพิ่นเปิดไว้อ่ะเดี๋ยวสิไปเบิ่ง24,500เนาะตัวนั้นเนาะถ่ายทำให้เพิ่นพี่น้องตัวนั้นลูกแม่เด้พี่น้องตัวนี้24,500นี่เป็นลูกแม่เด้พี่น้องเนาะนี่ แม่บ้านๆพี่น้องลูกสาวเพิ่นตันอยู่24,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ 24,500 แม่บ้านๆเฮา เพิ่นเปิดไว้นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงาม24,500ลูกสาวตนโตหน้าตาเพิ่นพี่น้อง เบอร์โทรมึงหันเด้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรมึงหันพี่น้อง นี่ 24,500 นี่ งัวหวงลูกนี่เขาเอิ้นว่างัวเลี้ยงลูกดีเด้พี่น้องหวงลูกแต่ว่าธรรมดามันจะบ่หวงจะบ่หุ่นแต่ว่าถ้ามีลูกมาจะหวงนะพี่น้องเนาะประมาณนี้นี่สนใจก็โทรมาเบอร์มึงหันเด้พี่น้องเนาะ อย่างต่อ
เอามาน้ำเปล่าไว้นะเด้อเดี๋ยวพ่อเอาเงินให้
น้ำเปล่าหรือน้ำหยัง น้ำเปล่าซื่อๆบ่ <laughs> น้ำเปล่าซื่อๆว่าซั่น
น้ำ40 เป่า
<laughs> น้ำ40เปล่าว่าซั่น อันแม่สาวผู้ใดคือนี่
แม่สาวพ่อใหญ่ยาว
โอ้พ่อใหญ่ยาวเปิดไว้จังไดครับ
ครับ
เปิด 10,000 เด้อเปิด10,000
เปิดไปเห็น 19,500
เว้ย
อย่าเปิดหลาย
นะ
10,000เนี่ย
โอ้ยคือจะเปิดถือเจ้าสิ
ผู้เขาเบิ่งเขาสิว่างวดแพงแล้วตลาดนั่นโอ้ยงวดคือถูกแต่ว่าเขาก็ไปซื้อ
จอบเอาของข่อยตัวนี่
นี่
19,500 โอ้
ครับ
อันนี้มันว่างวดแพงเด้อเขาจะขายเด้อ
แต่ว่าต่อรองกันได้เด้หัวหน้า
เพิ่นคือฉลาด
แม่นบ่ ว้าย มาเปิดแพงๆอย่าเปิดเด้อ
เพิ่นนี่สิจอบเอาของเฮา
เพิ่นคือฉลาด
บ่
19,500มันงามเนาะ
เขาสิว่างัวแพงตัวตลาดมีมาสัวซื้อ
มันงามเนาะ
บ่
ซุมไปเหงาละตัวซื้อเสียในห้อยเสียหมาดีกว่าเขาว่าได้บาดนี่
ว้าวดี
จังซั่นเหลียว
ว่านะ
อย่าเปิดแพงเปิดตัวละหมื่นละหมื่นไปเลย
เขา เจ้าวางไหนไปเสือกไปคาไปฆ่าไปตัว
เออนั่น
คันบ่ขาเขาเขาขาเฮา
โอ้ย
ถ้าบ่ตัวก็บ่ได้ขาย
บ่ตัวบ่ได้ขาย
นี่ จังว่าบอกแล้วตัวว่าตัวละหมื่นละหมื่นโอ้ย
เจ้าได้ยินบ่พ่อใหญ่อันหยังก่อน
19,500 19,500 ดีเด้พี่น้องต้นโตดีดีแข้งขาดีพี่น้องพ่อใหญ่อัน
พ่อใหญ่เทวดา
โอ้ยจะเสียงน่ะ
พ่อใหญ่เสียง
พ่อเสง
โอ้ย
น้ำไตดีกระชับดี
พ่อใหญ่เจ้าขายงัวหางดอกให้ข่อยเจ้าคือบ่บอกข่อยเอ้าคันบอกซื้อสิซื้อน้ำกูบ่แล้ววะ
เออ
นี่พ่อใหญ่เสียงแล้วว่า
<laughs> เออพ่อใหญ่ยาวนี่พ่อตัว
พ่อใหญ่บ่ตัว
บ่มีตัว19,500งามงามเลยแม่สาวเพิ่นงามพี่น้องเบิ่งต้นตัวต่อรองได้อีกจังหน่อย
9,500 ต่อรองได้ แม่น
เหลือตัวเดียวบ่ครับ
ครับเดี๋ยวตัวเดียว
อ้าวพอได้กินน้ำเปล่าแล้วตัวนี้ <laughs>
ก็สิคืออยู่
มาขออนุญาตเพิ่นครับขออนุญาตเบัอร์โทร
คร บขอบคุณครับ
ขออนุญาตเบอร์โทรก่อน
บ่เธอบ่
เบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์โทรบ่ได้เพราะว่าเมื่อนั้นบอกเขาว่าคันเจ้าสิขายควายโทรไปเด้อ
โอ้บ่ได้
ผัวบ่โทรเมียโทรมาบาดนี้เขาอยู่เฮียน
เกิดเหตุ โอ้
แล้วว่าผู้หญิงไผโทรมาแล้วฟาดใส่แป้น
โอ้
โทรศัพท์แตก
ยตาย วาย สามารถเป็นจังซั่นพ่อใหญ่ยาว
บ่เขานั้นแล้วพูดฟื้อกันจ้ะว่า
โอ้อ้าวแต่ว่าเพิ่นเบิ่งอยู่ที่นี่เดียวนี่เท่านั้นเบิ่งอยู่ที่เดียวนี่
บ่ มึงอยู่
ว้าวว้า <laughs> สิแก้ตัวจังไดบ่มีหยังดอกพ่อใหญ่ยาวบ่มีหยัง
โอ้ยยัง แม่น
บ่มีหยังดอก
พ่อย่านี่บริสุทธิ์หมด
มาขายงัวซื่อๆโอ
บริสุทธิ์หมด้
บริสุทธิ์เบิดเอา
แต่ว่าเมียเพิ่นโทรมาผัวบ่ว่างแม่นบ่
โอ้ เออก็ธรรมดา
บ้านนี้คือเสียงหมูยิงว่าเท่านั้นฟาดโทรศัพท์ยาวๆเลยบ่ได้ฮอดเบอร์บ่หยัง
เออ โอ้ โอเคเอา
โทรใส่เลย
มันหมานเด้อขอบคุณหลายๆครับผมพ่อใหญ่ยาวเปิดใจ <laughs> 19,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ต้นโตดีย่างต่อนะพี่น้องเนาะมาคุยกับนายฮ้อยเพิ่น ย่างต่อไปทางพุ่นพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ พยายามสิเปิดให้ได้หลากหลายเนาะพี่น้องเนาะคลิปที่แล้วเป็นคลิปงัวงาม คลิปนี้พยายามให้ได้หลากหลายที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ เหลืออยู่บ่ครับของเฮาเหลือบ่
เรือสองตัวนะครับ
นี่บ่
ครับผม
ขออนุญาตถ่ายทำซาโลเล่เนาะนี่เนาะ
ซาโรลี่ครับ
ซาโลเล่เปิดจังไดครับ
เปิดตัวละ20,000ครับ
ตัวละ 20,000 เลยเพิ่นว่าทอกันเองซาโลเล่เด้อพี่น้องสายเนื้อเอาไปต่อยอดสายต่อยอดเนาะ
ครับ
เอาไปแม่พันธุ์สายซาโลเล่ก็ได้ 20,000 ซื้อเปิดไว้อันนั้นสายหูพี่น้องสายหูสายโครงสร้างสายโครงสร้างตัวละ 20,000 เพิ่นเปิดไว้นี่ซาโลเล่เอาไปเติมเนื้อเติมหนังเนื้ออ้วนแนวนี่เติมเนื้อเติมหนังง่ายพี่น้องงัวเนื้อเฮากินหน่อยอ้วนหลายอ้วนเร็วเพิ่นว่าอันนั้นสายบามันแต่ว่าสายหูกระทบสูงโครงสร้างสายโครงสร้าง 20,000 ไล่ละเพิ่นเปิดไว้เอามาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
081ครับ
081
070
070
8661ครับ
8666 โอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ขอบคุณเลย
8661
โอ้8661ได้พี่น้องผมละว่า63ตัวบ่แม่น8661เนาะสุดท้ายเพิ่นอ่ะมันมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผมหัวหูบ่แม่นตัวนี้ บ่แม่นว่าซั่นของผู้ใดผู้ของในหอยบ่ เหลืออยู่บ่ของเฮาครับ ใส่ โอ้นี่บ่แม่ลูกนี่บ่เปิดจังไดแม่ลูกเฮา ว้าวสวัสดีครับท่านโอ้เพิ่งเห็นหน้าเห็นตา โอ้ครับผม อ่ะ ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแก่ชมพูบุตรมาหา พ่ออเนกเฮาพี่น้องเนาะพ่ออเนกงัวงามเฮา สวัสดีครับพ่ออเนกมื้อนี้เอาจังไดมาตอนแฟนคลับแฟนเพจเฮา
7,500ซื้อครับ
อุ้ยพี่น้อง งัวพ่ออเนก 7,500ซื่อๆ
ครับผมมีหมื่นเนี่ย
ต้นโตดีเหลี่ยมโตดีบ่มีหมื่น
ตัวดีครับตัวดีบ้ามันแท้ครับ
7,500 ซื่อๆพี่น้อง นี่บามันแท้พี่น้องเบิ่ง
7,500 ซื้อ
น้ำไต้ต้นโตดีแต่ว่างัวหน่อยเฮาพี่น้องเนาะ
ครับผม
7,500 ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงต่อยอดเอากำไรตัวนี้แหละตอบโจทย์ได้พี่น้อง 75 บาทนี้
ครับ ครับผมวันนี้มูนี่ตัว9,000ครับนี่
โอ้1 1 9 1 9
9,100 9,200 9,000 43
9,000ที่ 3 บ่มีหมื่นเลยพี่น้องมื้อนี้พ่อนี่เอามาไต่พันพี่น้อง 3ตัวอ้าวต่อไปบาทนี้
บ่มีหมื่นนี่ว่า ครับ 9,000 ซื้อ สามตัว อันนี้ตัวละ10,500บาทนี่
ตัวละ 10,500 โค้งสร้างดีบันซุ่มใหญ่
ครับมีสี่ตัวครับ
1 1 10,500 2 10,500 3กับ4เท่านี่
สอง สี่ ครับผม
โอ้แต่ว่าเท่างามพี่น้องเนาะเท่างาม โบดงามตัวนี้เท่าโบดงามพี่น้อง10,000ก็500คือกันโอ้ยาวต้นโตดีๆของพ่อนี่พี่น้องนี่ของพ่อนี่เท่า 10,500 ผู้ใดอยากเลี้ยงงัวมานี่เลยพี่น้องโทรมาหาพ่อนี่เลยได้เลยนี่ 10,500 นี่ 10,500 นี่ 10,500พี่น้อง
ครับผม
โอเคเลยทุกตัวตัวนี้ 9,000เนาะ
ครับผม 9,000 สามตัว
3ตัว 75ตัวหนึ่ง
ครับผม
โอ้พ่อนี่ได้มา
10,500สี่ตัว
4ตัวอ่ะขออนุญาตเบอร์โทร
ครับผม 086
086
8555
8555 328พ่ออเนกรักภักดีฟาร์มพี่น้องเขามาซื้อโทรมาเบอร์นี้ได้เบิดทุกอย่าง
328 ครับครับเขามาเบิ้งครับเขามาซื้อ ครับ
อยากได้เลือดลอยไปพัฒนาต่อยอด
ฟาร์มครับอยู่
โทรมาตอนนี้เลย
ได้ขายอยู่ครับเดี๋ยวไปส่งมือนี่ตัวหนึ่งครับเลือดลอย
โอเคเลยครับผม
ครับผม กับเขาเบิ้ง
ราคาเลือดร้อยราคาหลักหมื่นเพิ่นว่า
ครับผมนะครับ
โอเคโอเคเลยพี่น้องบ่ธรรมดาโทรมาเบอร์นี้ได้เบิดเนาะขอบคุณหลายๆพ่อนี่ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม ครับผมครับผมครับ
อ่ะ อันตัวละ 10,500 ของเพิ่นพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวงามผู้ใดเนาะพอลี่ไปใส่เนาะพอลี่ อ่ะพอลี่บ่ทันเห็นพี่น้องเนาะตอนนี้พอลี่มา สวัสดีครับท่านสวัสดีครับผม ครับผม สวัสดีครับเหลือจากตัวครับมันนี่
เหลือสามตัว
โอ้เหลือ3ตัวนี่แม่สาว ความผสมเนาะ
ความผสม
ความผสมเลยพี่น้องโอ้โครงสร้างดีพี่น้องนี่ เปรียวดีตัวนี้พี่น้องถ่ายสูงอยู่ประมาณ145บวกเลยเปิดจังไดครับตัวนี้
เปิดไว้21
21,000ย่าวาลาดพี่น้องแม่นี่พี่น้องเนาะต่อรองได้21เด้พี่น้องนี่มีกำไรทั้ง4ขาพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโตยาวพี่น้องโครงสร้างดีพร้อมผสมเบิ่ง สูงประมาณ145บวกเครื่องดำหางดีเนาะโอเคเลยนมสีเต่าสุดยอดพี่น้องเนาะ บานนี้แม่นี่เด้
แม่นี่ก็แม่สาวน้อยครับ
โอ้มีแม่สาวหน่อยต้นสาวหน่อยลงมาพี่น้องเนาะแต่ว่าต้นโตยาวอาลาดต้นโตแข้งขาเบิ่งเอาพี่น้องรับประกันตำหนิบ่ทุกอย่าง ตัวนี้เปิดจังไดครับตัวนี้
เปิดไว้ 20,000ครับ
ฮะ
เปิดไว้20,000ครับ
สองซื่อๆพี่นี่เนาะตัวนี้สองซื่อๆพี่น้อง20,000ซื่อๆเอาตัวถัดไปแล้วครับ
ตัวถัดไปแม่สาวอย่าง
โอ้แม่สาวคือกันตัวนี้พี่น้องนี่หนังหนาดีพร้อมผสมหนังหนาดีแข้งขาดีพี่น้องสีดีเนาะสีเสมอเขาเอิ้นว่าสีเสมอบ่แดงแต่ว่ามันเสมอพี่น้องเนื้อหนังตนโตดีงามดีพี่น้อง เปิดเท่าไรตัวนี้
เปิดไว้22,000ครับ
22,000พี่น้องโอ้หัวเพิ่นน่าซื้อวัตถุโตพี่น้องเนาะ22,000 20,000ซื่อๆกับ 21,000อ่ะ3ตัว3แม่สาวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
1,000 063
063
260
260
1107
1107พี่น้องผู้ใดสนใจกับฝากโทรมาต่อรองเพื่อได้เอาไปเลี้ยงเนาะโอเคเลยขอบคุณหลายๆมานะครับผม จาก
ผู้ชุ่มครับผู้ชุ่ม
กุดชุ่มเนาะโอเคขอบคุณหลายๆครับผม กุดชุ่มยโสธรเพิ่นใดมาพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแม่สาวทางพี่พี่น้องเนาะหัวสายพันหน้าทางพี่ หัวมีทุกสายเลยพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามจะพยายาม สอดสายสายตาหางัวงามๆให้พ่อพี่น้องรับชมกันอ่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรองกันก็เปิดโอกาสเพิ่นต่อรองเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยพี่น้องอ่ะงัวหลายงัวหลายบ้านน้องแจตลาดนัดเฮางัวหลายอีหลีพี่น้องเนาะ อ่ะ แม่ลูกกันเพิ่นขายไปเท่าใดเนาะนี่เนาะ แม่ลูกลูกแม่ เท่าใดก็ล่ะเพิ่นว่าเท่าใดก็ล่ะเพิ่นว่านี่เท่าใดก็ครับนี่ 13,500ลูกแม่เด้อพี่น้องเนาะ13,500เพิ่นขายไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะอู้เบิ่ง งัวอย่างดำๆพี่น้องทางพุ่น พ่อพันธุ์ก็มีเดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะย่างมาทางพี่ อ่ะ บ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายเปิดราคางัวให้พี่น้องรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ แม่ลูกงามนี่มาปิดคลิปกับแม่ลูกงามเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ แม่ลูกลูกผู้งามมาขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตพอสะดวกบ่เนาะครับผมแม่ลูกเปิดจังไดครับ
แม่ลูกผมมาซะสิ
เซาซีเนาะแม่ลูกลูกชาย ลูกผู้พี่น้องเซาซีแม่โค้งสร้างดีลูกแรกอยู่เนาะแม่ลูกแรกอยู่เด้อพี่น้องแม่สดๆอยู่24เพิ่นเปิดไว้ลูกชายงามจ่ายลูกดีพี่น้องเบิ่งการจ่ายลูกของแม่นี่พี่น้องแม่ลูกแรกแม่ถ่ายสูง145บวกเลยพี่น้องเบิ่งลูกชายเพิ่น24อยู่เนาะ
แม่นครับ
โอเคเลยเป็นตาซื้อเป็นตาเลี้ยงเนาะงัวตัวนี้พี่น้องเนาะ อ่ะใช่ก่อน
มันถือพอสันละ
ถือโพดเพิ่นว่าเป็นตาเลี้ยงอยู่24 2ตัว สะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
ให้ได้
อ่ะขออนุญาต
085
085
745
745
9289
9289พี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้งัวไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดลูกแรกอยู่ลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่เพิ่นว่า24เพิ่นเปิดไว้อ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกชมพู่ผู้จังหวัดร้อยเอ็ดคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดมีประสิมกันสวัสดีครับ